สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาส่งมอบรถนะครับผมให้คุณกิติทัศน์นะครับผม วันนี้ผมจะมาส่งมอบรถเป็น HONDA CITY นะครับปี 2010 นะครับผม 1.5 สีขาวคันนี้นะครับ อันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ที่เราซื้อเข้าหน้าร้านที่ลูกค้าเทิร์นเข้ามา วันนี้ก็จะมาสอบถามข้อมูลลูกค้าว่าเจอผมได้ยังไงนะครับผมโอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะสอบถามว่า เห็นร้าน Perfect Car แล้วติดต่อมาจากทางช่องทางไหนครับ
ทาง Facebook ครับ
ทาง Facebook ใช่ไหม แล้วก็มาเจอผมนะครับผมแล้วก็สอบถามตอนแรกดูเป็นอะไรนะเป็น Vios เนาะ
วีออสครับ
Vios แล้วก็ทำสอบถามข้อมูลไม่ทราบว่าปัจจุบันลูกค้าทำงานอะไรครับ
ครับทำอู่ครับ
ทำอู่ก็เป็นพนักงานบริษัทใช่ไหม
ใช่ครับ
อายุงานเท่าไหร่ครับ
ปี2 เดือนครับ
ปี 2 เดือนรายได้ครับปัจจุบัน
รายได้ปัจจุบัน 13,000ครับ
ประมาณ 13,000ใช่ไหมครับผมอันนี้ซื้อคนเดียวเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือผมจะแจ้งไว้อย่างนี้คือเคสของคุณติดทัศน์นะครับผม อายุงานประมาณปี
ปีกว่า
2 เดือนนะครับผมรายได้ประมาณ 13,000นี้ผมทำยื่นกู้คนเดียว แต่อาจจะมีวันนี้ใช้เงินรถเท่าไหร่นะ
หมื่น
18,000 กว่าบาทนะครับ
8,000
ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ยื่นกู้คนเดียวซื้อคนเดียวแล้วก็ อันนี้ผ่อนได้แค่ 5 ปีนะ
ครับ
ระยะสั้นแค่ 5,000 กว่าบาทเอง ก็ผ่านมาได้ด้วยดีก็ถือจะใช้เวลานานนิดนึงครับผมแต่ก็กดอนุมัติมาจนได้ก็วันนี้ก็ 16 นะครับผมเดือน 10 ก็ขอให้เฮงๆนะครับ วันนี้ขอ ให้ร่ำๆรวยๆแล้วกันหลังจากนี้นะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ